สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ครับมาพบกับเบิ้มอีกแล้วพี่น้อง ผัดผักบุ้งวันนี้ครับผักบุ้งไฟแดงครับผัดเองพี่น้อง แซ่บครับผักบุ้งจาก อืม ตับหวานพี่น้องเนี่ย นี่เกลือน้ำมันพี่น้อง หนึ่งเกม ทางบ้านครับ อืม ตับหวานกันไปตอนนี้ไงครับ อืม โอ้ยเสียงดังเลยพี่น้อง ข้างบ้านเล่นเกมครับพี่น้อง อืม นี่ตอนนี้ไงครับ พักบ่หลายครับ เริ่มเอาออกมาพี่น้อง โอ้ยเอา กินเลยนะครับ อืม อันนี้จะพักมาจาก เอฟ ซี ครับตั้งแต่ได้มาหลายพี่น้อง เลยมาผัดลองมือครับ อืม เดี๋ยวอยู่ใส่ไปลองแล้วครับเบิ่งอยู่ใส่ไม่เห็นคลิปผม ถ้ายากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้อง กดคอมเมนต์นะครับ บอกว่าในประเทศหรือต่างประเทศครับ ประเทศเพื่อนบ้านเมืองข้างเคียงครับพี่น้อง สวรรค์เขตครับ ผมอยู่ มุกดาหารนะครับ ห่างจากแม่น้ำโขงประมาณสามกิโลครับ อืม จับพี่น้อง เออกินเมื่อไหร่ก็เพิ่นนะพี่น้องครับ เมื่อไหร่ก็บาเท่า ตัวอีสานผ้าแดก กินเลยหลายๆครับ บืนเลยพี่น้องเนี่ยธรรมดาเขาสิบบาท พอเบิร์ดครับ โอ้ ขอบคุณสายพี่น้อง บืนนะครับ อืม แซ่บพอดีพี่น้อง สวัสดีครับครับ โอ้ ก็พี่น้องงานครับ ในมื้อนี้นะครับ เบิ้ม ไชยาพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่น้องสู่ทุกคนครับกับกิริยาท่าทางนะครับ ในการกินครับแต่บ่สุภาพประการใดครับ แล้วก็ต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนครับ ที่คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจตลอดมาครับมื้อนี้ ฝากพี่น้องไปเท่านี้ครับมื้อหน้า สิหาแนวแซ่บสู่พี่น้องกินได้ครับมื้อนี้สวัสดีครับ